สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี อาบแดดลูกสาว อันนี้สาวอุ้มบุญอาบแดดนะคะ คุณค่ะแม่ฟ้าใส สายๆแน่เนาะค่ะจักหน่อย ลูกสาวอาบแดด แดดร้อนแล้ว เดี๋ยวเช้าเขาห่ม เออ แม่ฟ้าใสอ้วนขนาดพี่น้องเลย อ้วนคักอ้วนแน่ คือแล้ว คือแล้วแม่นบ่ นึ่งแล้ว มาเอา <laughs> ไปเกียบนะคะ เดี๋ยว ป้าเจี๊ยบมานะคะ มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ สวัสดียามเช้า ไปไปหาสามขุนยังไปวันเกิดเขายัง เดี๋ยวจะไปเอามันมาให้ป้าเจี๊ยบนะคะ
ว่าไง น้องอุ้ม สองลูกนะลูก จิ๊กแม่เจนมา
<laughs>
จิ๊กแม่เจนมาสองลูก
เขาเขาจัดยังวันเกิด
เขาทำบุญเลี้ยงพระแล้วเมื่อเช้า
สามขุน อ๋อ
เหลือแต่ เหลือแต่ว่าตอนเย็น
จ้า
น่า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 
เดี๋ยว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 ให้พ่อวุฒิเอาให้นะคะ
นิดเดียวนิดเดียว อยากชิมว่ารสชาติเป็นไง
เจ้าเจ้าไปเอามันอยู่น้ำอันหวดแน่ปงแน่ หนูนึ่งเอาค่ะ
อืมน้องอุ้ม เดี๋ยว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 บ่ายป้ามา ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอยู่เสื้อเลอะหมดเลยเห็นไหมเนี่ยสีชมพูเนี่ย
<laughs>
เสื้อสีชมพูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อืม
อย่างสวยเลยสีชมพู อยู่ในหัวนั่นละเอาปงลงเลย เอาไปเลยหนูนึ่งไว้แล้ว สุกและล่ะ กิน กินกับน้ำตาลนะป้าเจี๊ยบอร่อย จิ้มน้ำตาล เดี๋ยวจะพาไปดูมันนะคะ แม่ค่ายนึ่งนะคะ เขาเรียกมันอะไรนะ มันเพิ่มนั่นแหละหนู หนูก็ว่ามันเพิ่มนะ กินกับน้ำตาลเอาถุงมาใส่
เอาอันเดียว
เอ๊ะ ก็เอาไปวะ หนูนึ่งไว้รอ
อันเดียวพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 ถุงอยู่นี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 ่ ถุงนี่ก็ได้นี่ มันมีถุงใหญ่ทั้งเทิงนั่น
อยากรู้ว่ารสชาติไงเท่านั้นเอง
บ่บ่ตัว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 มันเดออกมานั่นแหมเออนั่นแหละมันถุงใหญ่ดึงออกมาเลย
นี่เนี่ยเดียวเดียวเนี่ยเนี่ย มันเหมือนมันมือเสือมันอะไรป่ะ
ไหน มันคล้ายๆกันนั่นแหละ
โอ้ยถุงทับเบลเลอร์
ก็เอาไปหลายๆชิ้นไปเผื่อด้วย
ไม่ใช่
กินคนเดียวได้ไง
เออเนาะ
เขาแค่แค่ชิมเขาไม่กินแค่ชิมที่เหลือก็ให้น้องอุ้ม น้องอุ้มกินป่ะล่ะให้มันไม่เอาไม่เอาไม่
สามเอาสามชิ้น
เอาค่ะ
เอาที่เหลือให้น้องอุ้มไม่เอาไม่เอาเอาแค่เนี้ยแค่ชิม
ไม่เอา เอาแค่นี้
เอาแค่เนี้ยที่ชิมชิม
ขอบคุณค่ะ
เออที่เหลือให้น้องอุ้ม
ให้น้องอุ้มเลย
ของของหายากหาของหายาก
ให้ให้นี่ไงให้น้อง
หายาก
ใช่ป่ะของหายากป่ะไม่ค่าย
น้องอุด
หายากค่ะต้องขุดนะ
มันอะไรนะ
มันเพิ่ม
มันเฮิบ
ฮะ
เฮิบเขาบอกเฮิบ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 เนี่ยอะไร
เพิ่มเพิ่มเหรอ มาหูแล้วเอิญตาเพิ่มเพิ่ม
มันร้อน
มันฮ้อนพะยายอุด
อืม
ดูทำหน้า
<laughs> กินกับน้ำตาลจำน้ำตาล
อืมอืม
มันมันหวานบ่
มันเหมือนมัน
มันมันแต่
เหนียวบ่
สำปะหลังไหม
ว่าท่านหวาน
มันเหมือนมันสำปะหลังไหม
มันหวาน
มันเปื่อยๆเหมือนมันสำปะหลังเลย
มันมัน มันเป็นผุ
เป็นผู้ผู้โอ้เป็น
อืม
เออ
พุยพุยเป็นคือมันอันนั้นแม่มันที่
เออ
แถวบ้านเขาเอิ้นมันสาก
มันเที่ยง
ลูกใหญ่ๆยาว
เหรอไม่รู้อะเอาให้หนูอุ้มแล้วกันเอาแม่แค่
ครับ
ๆลูก
ชิม
อันหัวซ้ำแขนเขาเอิ้นมันสากมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
นี่นี่อันเล็กนะมีใหญ่กว่านี้อีก
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเลย
อืม อืมไม่ใช่
มันที่บ้านแต่ก่อนเขาปลูกตามโคก
ไปไหนนี่
ไปไปบ้านพี่ตุ่นไปบ้านพี่ตุ่น
ไปบ้านขีตุน
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อืม
ครับ
มันเหมือนมันมันสากบ้านเขาเอิ้นมันสากยาวๆใหญ่ๆซ้ำแขนเจ้าเคยเห็นบ่
อืม
เขาปลูกอยู่แถวโน้นน่ะหมอน อืม เอาไปอุ้มซิมเบิ้งเจ้า
ดีมากว่ะ
อืม อุ้มกินเป็นบ่เอาไปให้ชิมก่อนให้แม่ซิมน้อง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแมวให้เดี๋ยวแมวให้กินเป็นบ่ล่ะ เอา โอ้ยแม่ฟ้าใสกินเป็นเด้อ แม่ฟ้าใสกินเป็นนะ เสื้อเสื้อเปื้อนหมดเลย
เสื้อและหน้าด้วย
เออ ฝากฝากรอยไว้ให้ฝากรอยไว้ให้
ดูดิ
เปลี่ยนมาเลย
แต่เช้าเลย
เอาเอากินเบิ้งกินเบิ้ง
อ่าอ่าให้น้องเขากินหน่อย
ได้แล้ว
จะได้ไม่เสียลม
อยากอยากห่อนนี่ดีนะ กินเป็นบ่
เอาทั้ง
ไปใช้น่ะตังบ่ต้องไป <laughs> ไม่ต้องไปไม่ต้องไป จะรถเพิ่นมาจับ โอ้บ่แมน กินเป็นบ่วังหนึ่งถิ่มบ่ บ่ถิ่มกินอยู่ โอ้ยมันสากแบบมันสากบ้านเฮาล่ะเคินมันสากมันหัวใหญ่ๆยาวๆ แต่ตัวนี้มันหัวน้อย <laughs> บ่ต้องไปตังบ่ต้องไป อีหยังผู้เบา โอ้ยเป็นบ่าวแล้วนะเป็นสิวแล้วไปจะไปแกะแม่ มันก็จะด่างหันตัว เออ เดี๋ยวมันมาให้น้องกินแน่น กินบ่ไปสิกินบ่ มันเพิ่มมันเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้ายไปเอามาให้กิน แซ่บแซ่บ นู่นนะคะแม่แม่ช้างที่เมื่อวานนะคะที่รุดสู่เนาะคะ ตอนนี้ก็ สู่ในข้อโอ้ข่าวในข้อก็เอาออกบ่ท่านใดค่ะบ่ท่านมีคนกาเขาเนาะค่ะ เพราะว่าตกมันอยู่นะคะ อ่ะลง ซิมเบิง บ้านเฮาเอิ้นมันสากมันยาวๆใหญ่ๆซ้ำแขนไปไปเจี๊ยบเพิ่นว่าหน่วยใหญ่กว่านี้ก็มีหัวใหญ่กว่านี้ก็มีเขาเอิ้นมันสาก ถ้ามันเป็นพุยๆแบบนี้ บ่ต้องเปียปอกดอกละเอาให้กินเลย ให้นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน เออหลับลงหลับลงหลับลง
รับ
หลับหลับหลับไอ้ยา เอาให้ไปปลายป้อนมึง ใส่ปากเลย
ใส่ปาก
ห่อนบ่ โอ้ยอร่อยอร่อย ขึ้นมันสากหน่วยใหญ่ๆ พุยๆ ก็ขอบคุณป้าเจี๊ยบนะคะสำหรับมันนะคะเอามาหนึ่งให้ลูกสาวโอ้ยไป
ได้คืนสร้างจ้อย
ฮะ ได้ขึ้นสร้างแล้วเจประท่านบุญย่ำใด
ตัวปักเห็นบ่ ไม่นะ
ไม่นะ
เออมีบ่คือบ่
โบ อันนั้นเอาก็ได้ตัว
อิหยัง
อีหยังก็อันนึงก็ใส่สองสามอันไปทันตัว ไม่ต้องใส่อันเดียว มันเพียงมันได้หลาย
โอ้มัน มันมันบ่คือกันเนาะ
อ่า
มันจะมีตัวที่แบบแนวว่ามีดอกไม้นะ
เอาบ่เป็นหยังดอกปักใส่ไปนั่นล่ะ
เออ
เดี๋ยวเพิ่นไปนับบ่แม่นเพิ่นโฮมบุญมื้อนี้ติ
โฮมบุญมื้อนี้
เออนั่นล่ะข่อยว่าสิเอาไปทานอยู่
หนูได้อยู่ประมาณสองพันวะ
เออหมานตัวของข่อยก็ได้สองพันคือกัน
หนูสู้ขายกล้วยเมื่อคืนโอตีหนึ่ง โอตีหนึ่งเมื่อคืน
เออ
หนูหนูก็เลยเอาคะแนนจากที่ขายกล้วยนั่นแหละให้หมู่อันนี้หมู่แม่แม่
เออ แม่เซเว่นนะคะ
ซอย
เออทำบุญเนาะทำบุญ
จ้าทำบุญกับเขา
ไปทำบุญกับคุณตาลุนนะคะ วันนี้ แม่เซเว่นนะคะ เอาไม้อันนั้นละปักโลด
ไปหาแม่สมอยู่แม่สมบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูคลิปก่อนเดี๋ยวจะถ้าว่าบ่ทันปิดเดี๋ยวแม่สมสิเข้ามาเบิ่ง
เออ เดี๋ยวจะไปร่วมบุญนะคะ ร่วมบุญกับคุณตานะคะ วันนี้ไปร่วมบุญ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ